กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่น MU Classic กัน ตอนนี้มาลงกิจกรรมทรราชจู่โจม ไม่รู้เล่นไง มันบอกว่ารอนับเวลาถอยหลังอีก3 นาทีแล้วจะจู่โจม ผมก็งงว่ายืนกันให้เต็มไปหมดเลย เล่นแน่นไปหมด แล้วก็ออกไปไหนไม่ได้ที่ไม่ก็แคบ แน่นแบบโอ้โห แน่นเกิน รออีก3 นาที งงเลยเล่นอย่างไง ไม่เคยเจอเลย ปกติมันพฤหัสนี่มันไม่ใช่กิจกรรมวันนี้ไง กิจกรรมใหม่รอบ2 ทุ่ม รออีก2 นาที ท้าย จะได้รู้แล้วว่าเล่นยังไง ถ้ามี skill นี่ก็ตกตายเลยเนี่ย ไปโจมตี อ๋อ ตีบอส เป็นกิจกรรมในการตีบอส เดี๋ยวตีบอสเลือดลดด้วยนะเรา น่าจะไม่ใช่แค่ตีบอส น่าจะแบบแย่งกันตีได้ด้วยสภาพ ตายแล้วไปเกิดบ่อหรือไปเกิดไหนก็ไม่รู้ แต่ดีปล่อย auto ได้ วิ่งเข้ามาตรงกลางแล้วปล่อย auto อย่างเดียวพอ ไม่ไหว ตีได้รอบนอกอย่างเดียว เข้ากลางไม่ไหว โดนแล้ว โดนแล้ว โดน3-1 โอ้โห โดนลุมกี่ตัวเลย ใครจะไปยืนได้ รู้ว่าเข้ามาตีตัวทรราชใครทำ damage ได้เยอะสุดหรอ ใครจะไปทำได้วะ แค่เข้ามาก็ตายแล้ว ตีรอบนอกน่าจะมันกว่า แต่มันจะไม่ได้แบบ damage ตีบอส แต่เราก็อยู่ข้างบอสเลยเนี่ย ตีคนอย่างเดียวเลยตอนนี้ ต้องกดตีเองเท่านั้น เดินล่าเลยเราอะเดินสวบเลย เดินสวบเลย เรียกว่าลุม ลุม โดนอะไรอยู่น่าจะถ่าย โอ้โห อื้อเลย โอ้โหอยู่ตรงกลางเลย ถ้าเข้ามาก็ตายแล้วอ่ะ ไปออกไปสู้กับเขา มาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้โห ปีกสอง โดนไปกี่พันครับลูกพี่ปีกสองอ่ะ ล่วงไปแล้วปีกสอง ซัดกันโนเนีย โอ้ไม่จะตายอยู่แล้วมันเหลืออยู่ 2 กับ 3% พลังแบบเหลือๆยืนได้ เสียเวลาเปล่า เพื่อนกดรวมไปไม่ทัน ไม่ได้ไปไม่ทันหรอกมือไวกดคลิก มันเลยเด้งออก นี่ตรงกลางเข้าไม่ได้เลาะไม่ข้างๆ หลอยอยู่ข้างๆเอา อย่างน้อยก็ตัดกำลังได้ดีอ่ะ มันล่อ มันล่อ มันวิ่งล่อ ไอ้นี่มันสายล่อ นอนกันเกลื่อนเลย โอ้โห ไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์ด้วย ปิดวงแหวนปิดอะไรไว้แต่เอฟเฟกต์ไม่ได้ปิด อลังจัด แล้วก็ซ่อนศัตรู กับผู้เล่นไว้บางส่วนไม่เปิดหมด เปิดหมดไม่ไหว เปิดหมดเดินไม่ได้ ไข่มันไม่ยังถึกเลย บอสเหลืออีก54โอ้โหแม่งติด นี่เนี่ย มันมาหยามเราหน้าประตูเมือง ยาวไว้ ยาวไว้ฆ่ามัน ลุมสกรรมมัน ตรงกลางเข้าไม่ไหวเข้าข้างๆก็ได้นะ ขออยู่ข้างๆอย่างห่างๆและห่วงๆนะ นี่ตีมันหน้าบ่อเลย ไม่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 เข้าไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าขออยู่ตรงนี้พอ ขอหลอยหลังอยู่ตรงนี้พอ ขอแบบสวบอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ยืนอยู่หน้าบ่อ ยืนนานๆหน่อยก็ดีส่งเวลาข้างในเขา อลังการการสร้าง ใส่ไปลูกใส่ไป ใส่ไป เรายังโดนตี หลักพันบางๆยังไม่หนัก ยังไม่หนักเราตีเขายังหนักอยู่ยังมีดอกหลักหมื่น เรียกว่าลุมอย่างเงี้ย เอ้า เพื่อนกดรวม มันต้องคลิกอยู่ตลอดอ่ะพอมันคลิกตลอดพอเขากดรวมปุ๊บทีนี้มันจะเด้ง มันจะไม่ไป ไปเฟี้ยวเฟี้ยวเหรอเอ็งเฟี้ยวเหรอฮะ มี skin แล้วเฟี้ยวเหรอ มี skin แล้วเฟี้ยวเหรอหนอ เรียบร้อย มี skin แล้วเฟี้ยว เฟี้ยวว่าล่วงดีครับ อีก 37% เราเข้าไปตีบอสไม่ได้ไม่ไหว เพื่อนบอกให้มาใกล้ๆรูปปั้น มันไปใกล้ไม่ได้มันเด้ง พอใกล้รูปปั้นก็ตายอ่ะ อยู่ได้แถวนี้นะใกล้สุดแล้วแหละ ไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว โอ้โห จะยืนไม่ไหวแล้วเนี่ย ยังเยอะเยอะจัด ตรงกลางนี้ไม่อยากจะเข้าไปเลย โอ้ แน่นจัด เหมือนไม่อยู่กลางดงซอมบี้ เบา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  เบาเบา เบาไปออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาตั้งสติก่อน โอ้ยโดนเด้ง ไม่ไปก็ได้วะ เอาตีให้ตายเลยเอา ตีไว้ตายเลย อีกคนพิมพ์ว่ารู้ไปรู้แค่เด้งไปเด้งมาจริงแม่งเด้งไปเด้งมาเด้งอยู่นั่นเนี่ย มาโอ้ย ไอคนนี้ตีเข้าแล้วหลักร้อย 170เฮ้ยมี 30,000 มีใครฟุกตีมา 36,000 700 790ไหม น่ารักจัด ตี ฟุ้งฟิ้งจัดเลยอ่ะวันนี้โหดโยสองคนเนี้ย 2-3 คนเนี้ยเอาเรื่องโย จำได้ว่าค้างตรงนี้ มันเด้งอ่ะเด้งไปเด้งมา ยิ่งเข้าใกล้บอสยิ่งเด้งนะเป็นเพราะ skill หรือมันเป็นเพราะอะไร ใครดูช่วยบอกเลยเป็นเพราะอะไรเป็นที่คอมคุณหรอหรือเป็นที่เน็ต โอ้โห ตาย มีคนบอกเอว27 ล้านยังตาย ใช่ เก่งคนเดียวไม่ได้นะเกมนี้ต้องมีเพื่อนด้วยถ้าคนเดียวต้องแบบ PVP 1-1 อะไรประมาณนี้ ว่าแบบคนมันเยอะไง คนมันเยอะมันต้านไม่อยู่หรอกคุณจะมาแบบลุยเดี่ยวโซโล่เดี่ยวมัน ค่อนข้างยาก สมมติคุณ พลังลบ27 ล้านเนี่ยคุณเจอพลัง ใกล้ๆ10หรือหลัก10สัก 4-5 คนนี่ก็เล่นแล้วอยู่แล้วนะและนี่ไม่ 4-5 คนนะดูดิ รวมกันกี่ร้อยอ่ะอยู่ตรงเนี้ย สักพลังสัก30สัก10 คนน่ะ แจ๋วจัด ดูเลือดเราดิ หายไปครึ่งหลอดแล้ว หายไปครึ่งหลอดแล้ว เขาหนีอ่ะ เขาหนีเราตามพอเราตามเราตายเราตายเขาก็ตายยืนนิ่งกันเลย ขออยู่แถวนี้บ้างดีกว่า แถวบนบน เข้าไปข้างในไม่ไหว กระตุกจัด มันเดินตามพอมันเดินตามเป้าหมายที่เขาหนีไปมัน ลากเข้าวง ไอ้พวกนักดาบเวทสายลากอะ แม่งลากเข้าวงแล้วแย่ แย่จัด บอสเหลือกี่เปอร์8 เปอร์ ไปไล่โซโล่คนกัน เพราะว่าเข้ามาตีบอสมันแบบว่ามันไม่ไหวอ่ะ ต้องให้พวกตึงๆเขาเข้าก่อน โอ้โหแม่งตีกันหน้าบอเลย ปีกไหนสวยนะปีก2อ่ะสวยจัด เราก็อยากได้ปีกนะที่จริงอ่ะ แต่มันไม่ไหวตัง เราไม่มีเงินเหลือขนาดนั้น แต่มันก็มีฟรีได้อยู่นะเก็บสะสมชิ้นส่วนไปเรื่อยๆครบ50อ่ะแล้วก็ไปแลก เดี๋ยวรอเก็บได้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปแลกให้ดูกันจ้ะ บอสตายพร้อมเราไหมเนี่ย เรียบร้อยบอสตายพร้อมกัน จบอะไรยังจะมาใส่กันอีกเหรอฮะ บอสตายแล้ว บอสตายแล้ว บอสตาย เหมือนแบบว่าเกมจบ แต่คนไม่จบอ่ะดูยังใส่กันอยู่เลย ยังยืนซัดกันอยู่เลยเนี่ย อันนี้อีก4 นาทีสุดท้ายเหมือนแบบเก็บกดอ่ะ แม่งเก็บกดกันอ่ะโอ้โห สงสารคนพลังแบบต่ำๆเลย ผมนี่ถือว่าต่ำนะไม่มากนะ เพราะว่าสูงๆเขาไปประมาณ20กว่า ถ้าอยู่กลางๆนะต้องอยู่หลัก10 15 16นะถือว่ากลาง เล่นได้กำลังมัน อย่างผม9 ล้าน 7เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับต่ำแต่ไม่ถึงกับต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ถ้าต่ำเตี้ยเลี่ยดินประมาณ บางคนน่าจะประมาณ7 7 8อยู่ประมาณ6 6กว่าๆก็มี แต่ถ้า10กว่าๆ15 16เนี่ยผมว่ากำลังดีกำลังมัน ไม่ถึงกับแบบสุลต่านมากกำลังกลางๆแต่ก็ขนาดนั้นก็หมดนะหมดเยอะนะ หลายบาทเลยแหละ หลายบาทเลยแหละ เขาบอกของอยู่ในจดหมายเดี๋ยวเขาก็ออกไปดู เดี๋ยวผมจะออกละอีก2 นาทีโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ได้เพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็โอเคขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบายสวัสดีครับ